同学们好สวัสดีนักเรียนชั้นป .สาม ทุกคนนะคะ มาพบกับเราซื้อน้อยครูน้อยสอนวิชาภาษาจีนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนตัวเลขก่อนเลยหนึ่งถึงยี่สิบนะคะมา พร้อมๆกันไปเลยนะลูก อี 二三四五六七八九十อ่ะทีนี้สิบเอ็ดเอามือขึ้นมาเลยลูกเอามือขึ้นมา十一十二十三十四十五十六十七十八十九二十เก่งมาก ต่อไปวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์จำได้ไหมคะวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ อ่ามาพร้อมกันเลยนะลูก星期一วันจันทร์星期二วันอังคาร星期三วันพุธ星期四วันพฤหัส星期五วันศุกร์星期六วันเสาร์星期日วันอาทิตย์โอเคสุดยอดเฮินป้าง ต่อไปเราซื้อขอทบทวน คำศัพท์นะลูกเราจะพูดแต่คำศัพท์เนาะประโยคเรายังไม่ได้ทวนนะคะมาตัวแรก พร้อมๆกันเลยอี้ชีตุยเปี้ยนอ่านพร้อมๆกันเลยหนึ่งรอบ โกสุนัข เมาแมวหยีปลาต้าเชี่ยงช้างเหนียวนกฉงเมาหมีแพนด้าโอเคบทต่อไป จำได้ไหมคะที่เรามีท่าประกอบด้วยนะจำได้ไหม อ่ามันมีท่าประกอบด้วย อ่ะเจอแล้วมาลูก อีเออซานหนึ่งสอง สามอะไรลูกเดี๋ยวนะอ่ะ หนึ่งสองสามวอฉันนีเธอทาเขาผู้หญิงทาเขาผู้ชายเจียเจียพี่สาวเมยเมยน้องสาวเหล่าชื่อคุณครู学生นักเรียนเก่งมาก ต่อไปนะคะ วันนี้เราจะมา เรียนต่อจากครั้งที่แล้วนะลูก ครั้งที่แล้วเราเรียนอะไรไปนะ เสียงพยัญชนะจำได้ไหมคะ เสียงพยัญชนะ อ่าเดี๋ยวเราซื้อจะทวน เสียงพยัญชนะให้พวกเราอย่างรวดเร็วไปเลยนะคะ ที่เราร้องเป็นเพลงจำได้ไหมเอ่ย หนึ่งสองเริ่มปอพอมอฟอเตอเทนเล เกเคเฮ จีชีชี จือชื่อชื่อรือจือชื่อสื่อซ้ำอีกหนึ่งรอบจือชื่อชื่อรือจือชื่อสื่อโอเค ตรงนี้พยัญชนะ ใครยังไม่ได้ก็ไปดู อี พี หนึ่งนะคะ ที่เราเราซื้อสอนพวกเราไปแล้ว อันนี้เป็น อี พี สองนะคะ เป็น อี พี สองแล้ว เราจะเพิ่มตรงเสียงสระเดี่ยวตรงนี้มีทั้งหมดหกเสียงนะคะ แต่จริงๆแล้วมีเสียงสระผสมอีกสามสิบเสียงนะลูก แต่ถ้าหนูสามารถเข้าใจเสียงสระเดี่ยวหกเสียงนี้ได้แล้วเนี่ย หนูสามารถอ่านเสียงสระผสมได้อีกเกือบสามสิบตัวเลยนะคะ มาดู เสียงสระเดี่ยวที่เราเรียนกันจะต้องเรียนกันวันนี้ มาดูตัวแรกนะคะ ตัวแรก อันนี้อะไรเอ่ย ตัว A อยู่ในใบงานที่เราซื้อแจกให้พวกเราเลยนะคะ ตัว A เราอ่านออกเสียงว่า R ออกเสียงพร้อมกันก็เราซื้อซัวตามพูดตามเราซื้อเลย R R ต่อไป O O โอเค ต่อไปนะคะ ตัว E เราจะไม่ได้อ่านว่า E นะลูกอ่านว่า เออ เอออ่ะใครได้สามตัวแล้ว สุดยอด เรามาลองทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ อีกหนึ่งรอบ R ต่อไป O แล้วก็ เออเราสามารถที่จะออกเสียงไปด้วย แล้วก็เขียนใบงานไปด้วยพร้อมๆกันเลยนะคะ พร้อมกับระบายสีให้สวยงามเลย ตัวต่อไป เรารู้จักตัวนี้คือตัว I แต่มันไม่ได้อ่านว่า I ออกเสียงว่า E 跟老师说 E 再说一遍 E โอเค U ตัว U แต่ไม่ได้อ่านว่า U นะลูกอ่านว่า U ห่อปากแบบนี้ U 跟老师说 U อ่ะพูดตาม老师ลูก再说一遍 U 再说一遍 U เก่งมาก ตัวสุดท้าย U ที่มีจุดๆ เหมือนมีตาอยู่บน หัวเลยแบบนี้นะคะ ออกเสียงแบบไหนมาฟังเราซื้อ ออกเสียงมันจะมีเหมือนสองพยางค์อยู่ในตัวเดียวกัน แล้วเราทำปากห่อๆไว้นะลูกทำปากห่อๆไว้ ออกเสียงอูแล้วก็ออกเสียงอีแต่เราไม่ทำปากอีแบบนี้เราทำปากอูไว้ทั้งสองตัวเลยอุย อีกรอบนึง อุย ก็คือพูดอูกับอีแต่เราทำปากห่อไว้ เราจะพูดช้าๆนะคะ อย่างเช่น อูอื อูอืแต่เราไม่ได้พูดช้าแบบนี้ลูกพูดช้าแบบนี้ถือว่าผิดนะคะ เราจะต้องรวบคำให้มันเป็นเหมือนพยางค์เดียว แต่มันมีสองพยางค์รวบคำให้มันเหลือพยางค์เดียวแบบนี้ อุย อุยทำปากห่อๆพูดอูกับอีแต่ทำปากห่อไว้อุย อุยอ่ะใจช่วยเปลี่ยน อุยโอเค ตัวนี้มันจะยากหน่อยนะคะ แต่เราซื้อเชื่อมั่นว่าพวกเราจะต้องทำได้นะลูก ทวนพร้อมๆกันอีกหกตัวอีกหนึ่งรอบ นะคะอีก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 หนึ่งรอบนะลูก อ่ะก่อนที่จะทวนอีกหนึ่งรอบเราซื้ออธิบายการเขียนนิดนึง มันจะมีช่องว่างๆตรงนี้ใช่ไหมลูก หนูก็สามารถเขียนลงไปได้เองเลย หนูก็เขียนลงไป มันจะมีบรรทัดให้หนูอยู่แล้ว หนูก็เขียนลงไป อย่างนี้นะคะ เขียนลงไปตัว R ต่อไปตัวที่สอง คืออะไรลูก O ต่อไป ตัวที่สาม เขียนไปด้วยพูดไปด้วยนะคะ เขียนให้ครบทุกตัวเลยนะคะ เออ หมายถึงว่าแต่ละตัวมันมีหลายช่องใช่ไหมลูกหนูเขียนให้ครบทุกตัวเลย ต่อไป E หนูก็เขียนลงไป ต่อไปนะคะ U แล้วก็ U เขียนเหมือนเขียน U แล้วก็มีจุดๆแต้มอยู่ข้างบนด้วยนะคะ เข้าใจไหมลูกอ่ะ 一起读一遍อ่านพร้อมๆกันหนึ่งรอบมา R O E I U U โอเค เหินป้างเก่งมากๆเลยนะคะ ถ้าใครพูดตามไปด้วยนี่จะเราจะได้คุ้นชินกับปากของเราเราจะได้พูดได้นะลูกนะ ต่อไปที่เราจะเพิ่มให้วันนี้คือการแนะนำตัวเป็นภาษาจีนนะคะ เราสามารถทักทายแล้วก็แนะนำตัวพร้อมกันไปได้เลยนะคะ อย่างเช่นเราซื้อ อย่างเช่นเราซื้อ เจอใครก็แล้วแต่เนี่ย เราซื้อจะทักทายเขาว่าสวัสดีเนี่ยเราซื้อสามารถพูดว่า你好你好หนูก็สามารถพูด你好你好ก็ได้นะคะ แต่ถ้าหนูพูดกับเราซื้อหนูก็สามารถพูดคำว่าเหล่าชื่อหนีฮาวก็ได้ลูก แล้ววันนี้เราซื้อมีเพลงหนึ่งเพลงมาให้ด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปที่เพลงเราซื้อเพิ่มประโยคนิดนึงคือเราพูดแนะนำตัวเองเข้าไปอย่างเช่น ฉันชื่อเราก็บอกว่าไงลูกฉันคือวอวอที่เราเคยเรียนมาแล้ว แปลว่าฉันแปลว่าผม แปลว่าดิฉันไว้แทนตัวตัวเองนะคะวอ ตามด้วยคำว่าเรียกหรือว่าชื่อว่าฉันชื่อว่าก็คือ我叫อ่ะลองพูดตามเราซื่อ跟老师说一遍我叫再说一遍我叫อ่ะทีนี้เอาเรียงประโยคกันเลยลูกมี我มีเจียวก็คือฉันชื่อแล้วก็ตามด้วยชื่อของตัวเราเองเดี๋ยวซื้อชื่ออรพรรณเราซื้อก็แนะนำไว้ว่า我叫อรพรรณ สมมติเราซื้อเจอคุณครู เราซื้อก็บอกว่าเหล่าชื่อหนีฮาวและเราอยากจะแนะนำตัวเราให้เขารู้จักเราก็พูดว่า我叫อรพรรณอีกหนึ่งรอบนะคะเหล่าชื่อหนีฮาว我叫อรพรรณแบบนี้นะคะหนูก็สามารถไปฝึกฝึกแล้วก็ส่งคลิปวิดีโอสั้นๆที่หนูฝึกพูดคำว่าเหล่าชื่อหนีฮาว我叫แล้วก็ตามด้วยชื่อของหนูเองนะคะส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มเลยไลน์กลุ่มที่เป็นกลุ่มการเรียนการสอนของภาษาจีนป สาม นะคะเราสามารถส่งเข้ามาแนะนำตัวเองให้เราซื้อได้ฟังกันนะคะแล้วก็เพลงที่เราซื้อจะเพิ่มให้เนี่ยจะมีคำเพิ่มคำศัพท์เพิ่มเติมคือมีคำว่าหนีห่าวที่แปลว่าสวัสดีใช่ไหมลูกแล้วก็มีคำว่าหนีห่าวมาหนีห่าวมาแปลว่าเธอสบายดีไหมแล้วก็มีคำว่า เจ้าช่างฮาวเจ้าช่างฮาวแปลว่าสวัสดีตอนเช้าหรือเราอาจจะแปลเป็นภาษาไทยว่าอรุณสวัสดิ์นะคะเจ้าช่างฮาวแล้วก็มีคำว่าหวานช่างฮาวสวัสดีตอนเย็นหรือตอนกลางคืนนะคะเดี๋ยวเราซื้อจะเพิ่มตรงนี้ให้แล้วก็ร้องเพลงไปพร้อมๆกันเลยนะลูกไปดู หนีห่าวเกอเพลงสวัสดี
你好，你好，你好吗？早上好。
เจ้าช่างฮาว你好你好你好吗晚上好晚上好เป็นคำศัพท์ที่เราซื้อเพิ่มให้เมื่อกี้เลยมีหนีฮาวมีเจ้าช่างฮาวสวัสดีตอนเช้าหวานช่างฮาวสวัสดีตอนกลางคืนเรามาร้องพร้อมๆกันอีกรอบค่ะ你好你好你好吗早上好早上好你好你好你好吗晚上好晚上好โอเคยากไปไหมคะเราไปฝึกร้องพร้อมๆกันเลย ถ้าหนูไม่ทันยังไง stop แล้วกอย้อนกลับไปดูเลยนะคะ โอเควันนี้เราได้อะไรเพิ่มเติมไปบ้างของ อี พี สอง วันนี้เสียงสระเดี่ยวมีทั้งหมดหกเสียงที่เราเพิ่มไปนะคะแล้วก็ทบทวนคำศัพท์เก่าเนาะแล้วเราก็ได้คำเพิ่ม อัดที่หนูจะต้องอัดคลิปสั้นๆในการแนะนำตัวเองส่งมาในไลน์กลุ่มให้เราซื้อก็คือเหล่าชื่อนี้ฮาววอเจียวแล้วตามด้วยชื่อตัวเองอย่าลืมนะคะแล้วก็ไปฝึกร้องเพลงนี้ จะได้ร้องกันได้พร้อมๆกันเลยเนาะเรียนภาษาจีนให้สนุกนะคะวันนี้บ๊ายบายค่ะใจเจียน